สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้คุณกำลังฟัง The Projectile Podcast กลับมาอีกหนึ่ง episode แล้วนะครับ ช่วงนี้คลิปบอกแล้วปล่อยรัวๆนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่แฟนๆ Harry Potter ทุกคนต้องรู้จักนะครับ ก็คือศิลานักปราชญ์นะหรือว่าในศัพท์ใน Harry Potter เราจะเรียกว่าศิลาอาถรรพ์นะครับ หรือว่า Sorcerer's Stone นั่นเอง มันคืออะไรกันแน่นะครับ ไอ้เจ้าก้อนหินสีแดงๆในหนังนะครับ ในความเป็นจริงมันคืออะไรนะฮะ ต้องเล่าย้อนไปก่อนถึงกรีก mythology นะครับ เทพปกรณัมกรีก เกี่ยวกับกษัตริย์ชื่อไมดัสนะครับ กษัตริย์ไมดัสนะครับ โดนคำสาปที่ถ้าจับอะไรแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะเป็นทองหมดนะฮะ พระองค์ก็ไม่สามารถจะเสวยพระกยาหารได้ เพราะว่าเมื่อจับขนมปัง ขนมปังก็เป็นทอง จับจานก็เป็นทอง จนกระทั่งวันหนึ่งดันไป ลูกสาวดันมากอดนะฮะ ทำให้ลูกสาวกลายเป็นทองคำ หลายๆคนนักวิทยาศาสตร์หรือเราเองนี่แหละ ก็คงคิดว่าเฮ้ยถ้าฉันจับทุกอย่างเป็นทองได้ก็คงดี อาจจะเป็นคนที่มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่ถ้าเอาพูดตามหลักเศรษฐศาสตร์นะครับ ทองคำจะกลายเป็นวัตถุที่ไร้ค่าพอๆกับโลหะชนิดอื่นๆ ซึ่งในสมัยก่อนเราพยายามจะแปลงโลหะไร้ค่าเหล่านั้นเป็นทองคำ แต่หากเราทำได้แล้ว ทองคำก็เหมือนเป็นโลหะไร้ค่าอย่างนั้นได้ เพราะมันมีเยอะเกิน นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เราก็ยังทำไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นทองคำก็เลยยังมีค่าอยู่ ก็เลยมีความปรารถนาที่จะเปลี่ยน ก้อนโลหะที่ไร้ค่ากลายเป็นทองคำ นะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าศิลาอาถรรพ์ เพราะเขาเชื่อว่าไอ้เจ้าศิลาก้อนนี้สามารถจะเปลี่ยนเหล็กนะฮะ เช่นตะกั่วหรือเงินเนี่ยให้เป็นทองคำได้นะครับ จริงๆเงินก็มีค่านะ ก็แพงอยู่ แต่ว่าอยากแพงกว่านี้อีกก็เลยแปลงเป็นทองคำซะเลย หลักการเหล่านี้นะครับ เราเรียกว่าการเล่นแร่แปรธาตุหรือว่าอัลเคมีนะฮะ ซึ่งถ้าตัดคำว่าอัลออกก็จะเป็นคำว่าเคมี ซึ่งก็คือคำเดียวกับคำว่า chemistry หรือว่าเคมีนั่นเอง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว2สาขานี้เป็นสาขาที่ไม่ได้ห่างกันเลย ก็คือเป็นการศึกษาธาตุศึกษาวัตถุต่างๆนะครับ โดยอิง องค์ประกอบภายในหน้าที่ของมัน ก็คือคล้ายๆเคมีนั่นแหละ แต่มันมีการใส่ความรู้เกี่ยวกับ ไม่ใช่โหราศาสตร์ขออภัยครับ ไสยศาสตร์เวทมนต์และคาถาไป เพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบว่าดาราศาสตร์ เป็นเมียหลวงเป็นลูกรักนะฮะ โหราศาสตร์เป็นลูกเมียน้อย เหมือนกันกับเคมีเป็นลูกเมียหลวงลูกรัก กับกันกับการเล่นแร่แปรธาตุที่จะกลายเป็นลูกเมียน้อยไปเลย แต่เป็นลูกเมียน้อยที่ได้รับความนิยมด้วยก้อนความเชื่อที่ว่าเราจะสามารถเปลี่ยนเหล็กกระจอกกระจอกนะฮะ อาจจะเป็นเศษเหล็กเซียงกงไปเปลี่ยนทองคำได้นะครับ หนึ่งในคนที่ชอบเล่นแร่แปรธาตุอย่างมากในอดีตนะฮะ ก็คือไอแซคนิวตันนั่นเอง เพราะว่ามีช่วงชีวิตครั้งหนึ่งที่ต้องไปอาศัยอยู่กับเภสัชกรนะครับ ก็ได้รับความรู้ในเรื่องของการปรุงยามาด้วยนะครับ ไปอยู่กับ Professor Snape อยู่กับศาสตราจารย์สเนป อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ อันนี้พูดเล่น เพราะนั้นงานอดิเรกของนิวตันคือการไปซื้อตาชั่งหรือว่าขวดรูปต่างๆขวดแก้วนะฮะที่เราเรียกกันว่าบีเกอร์ขวดชมพู่อะไรอย่างนี้มาทดลองมาผสมสารกันนะครับซึ่งก็คือเป็นการสร้าง lab นะฮะห้องปฏิบัติการนั่นเองทีเนี้ยไอ้คำว่า lab นะฮะเป็นคำย่อ ส่วนมากเนี่ย lab ชื่อเต็มๆเราจะเรียกว่า lab เนาะห้องปฏิบัติการเรียกว่า lab ก็คือห้องที่เราทดลองไม่ว่าจะเป็น เคมีชีวฟิสิกส์แต่ว่าในอดีตเนี่ย lab ส่วนมากจะเป็น lab เคมีนะครับ lab มันมาจากคำว่า laboratory ซึ่งคำนี้มาจากคำว่า labor ที่แปลว่าแรงงานเพราะฉะนั้นห้อง lab ก็คือห้องที่เป็นเรื่องของการใช้งานนั่นเองนะครับของนักเล่นแร่แปรธาตุในอดีตซึ่งในสมัยก่อนนะฮะทั้งอียิปต์จีนแล้วก็เปอร์เซียก็มีการเล่นแร่แปรธาตุอย่างนี้อยู่ไม่น้อยนะครับในการเปลี่ยนโลหะไปเป็นทองคำเพราะนั้นเรื่องนี้ถือเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ของวงการเคมีเลยก็ได้ซึ่งปัจจุบันนี้เราทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ไม่คุ้ม คือปัจจุบันนี้เราสามารถแปลงโลหะปกติเป็นทองคำได้โดยใช้เรื่องของนิวเคลียร์นะฮะก็คือการสลายธาตุหนักๆเนี่ย นะฮะเช่นยูเรเนียมนะฮะสลายสลายเรื่อยๆจนกระทั่งเลขโปรตอนมันลดเมื่อโปรตอนมันลดธาตุมันจะเปลี่ยนสมบัติเปลี่ยนธาตุไปเลยนะครับหากใครเคยเรียนเคมีมาเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆลดธาตุหนักๆโลหะหนักๆไปเป็นทองได้แต่ไม่คุ้มเพราะว่าไอโลหะหนักนั้นเหล่านั้นแพงกว่าทองคำอีกเพราะฉะนั้นการจะแปลงเนี่ย ก็ ไม่มีค่าอะไรเหมือนเอา ทองไปโรยในแม่น้ำให้มันจมเล่นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงไม่นิยมจะทำทองคำกันคืออดีตเนี่ยเราต้องการทำโลหะกระจอกให้เป็นทองคำแต่ปัจจุบันก็ทำได้นะแต่ต้องเอาโลหะที่ทรงค่ามากกว่ามาทำเป็นทองก็คือกลับกันนั่นเองซึ่งไม่คุ้ม นะครับไอ้เจ้า ส่วนประกอบหนึ่งในการจะแปลงเนี่ยนะฮะ ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นรุนแรงกับธาตุ2ตัวก็คือฟอสเฟตกับปรอทซึ่งมีการทดลองกันเป็นประจำนะครับซึ่งถึงแม้จะรู้ดีว่าฟอสเฟตกับปรอทเนี่ยเมื่อทำปฏิกิริยากันมีโอกาสที่จะเกิดระเบิดร้ายแรงได้นะครับแต่เขาเชื่อว่าสิ่งที่จะได้ตอบแทนมาก็คือศิลานักปราชญ์หรือว่าศิลาอาถรรพ์ที่ผมเล่าให้ฟังนั่นเองนะครับในแฮร์รี่พอตเตอร์ตัวจริงๆอาจจะไม่ใช่สีแดงนะฮะน่าจะเป็นสีเหลืองมากกว่าเพราะว่าฟอสเฟตเป็นสีเหลืองนะฮะมันมีการทดลองที่ทำหลายหลายครั้งมากๆนะฮะเช่นการเอาฉี่ตัวเองนะฮะเอาปัสสาวะเนี่ยมาเก็บเอาไว้จนกระทั่งปัสสาวะมันเกิดตะกอน นะฮะแล้วก็โอ้นี่ไงศิลานักปราชญ์จริงๆไม่ใช่นะฮะมันเป็นก้อนฟอสเฟตนั่นเอง ทีนี้หนึ่งในนักเล่นแร่แปรธาตุที่ ขึ้นชื่อลือชาแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆนะครับชื่อเต็มของเขาอันนี้ผมจะพยายามอ่านให้ฟังนะครับชื่อเต็มชื่อว่า Theophrastus Philippus Aureolus Bombastus von Hohenheim นะครับค่อนข้างอ่านยากแต่ว่าจริงๆอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันผมไม่ทราบนะครับใครเป็นผู้รู้ช่วยมาตอบหน่อยว่าตัวคำว่าตุสอุสอะไรเงี้ยในภาษากรีกเนี่ยมันอ่านอุสหรืออัสกันแน่นะครับแบบตัสอย่างเงี้ย tus มันอ่านตัสหรือตุสถ้าผมอ่านนะผมจะอ่านว่า Theophrastus ฟาราตัส ฟิลิปัส ออริโอลัส โบพาสตัส อ่านยากนะฮะ ช่างมาเถอะนะครับ หรือเรียกสั้นๆไปเลยนะครับว่าพาราเซซุสจบนะครับ ชื่อว่าพาราเซซุส ทีนี้ผมติดคำคำหนึ่งก็คือคำว่าออริโอลัส ผมเดาว่าคำนี้แปลว่าทองนะ ออรัมแปลว่าทอง น่าจะมีรากศัพท์แปลว่าทอง นะครับ พาราเซลุสเนี่ยเกิดประมาณปี 1493 นะครับ ในเมืองที่ชื่อว่าไอชดิเชนนะน่าจะเป็นแถบประเทศใกล้ๆเยอรมันนะครับ เพราะภาษาน่าจะเป็นภาษาเยอรมัน ก็คือเขาเกิดที่แถวๆเทือกเขาของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มีบิดาเป็นแพทย์ที่ เป็นแพทย์ผู้สอนเรื่องของ โรคนะฮะ เรื่องของเหมือง เรื่องของแร่ แล้วก็พฤกษศาสตร์ด้วยนะครับ เขาได้รับการเลี้ยงดูในครอบครัวที่เป็นคาทอลิกนะครับ แต่ว่าในสมัยที่เขาเติบโตเนี่ย เป็นสมัยที่เกิดการปฏิวัติศาสนานะครับ โดยมาร์ตินลูเทอร์ ซึ่งการปฏิรูปศาสนาคริสต์ในสมัยนั้นเนี่ย ก็คือเปลี่ยนจากนิกาย โรมันคาทอลิกมาเป็นโปรเตสแตนต์นะครับ คำว่าโปรเตสแตนต์มาจากคำว่า protest ที่แปลว่าประท้วง เพราะนั้นโปรเตสแตนต์คือผู้ประท้วง ประท้วงอะไร ประท้วงความเชื่อบางอย่างของคริสตจักรโรมันคาทอลิกที่บิดเบือนพระคัมภีร์ นะครับ แต่ว่าเขาก็ได้รับการสนับสนุนจากสหายที่นับถือโปรเตสแตนต์จำนวนมาก แม้จะเป็นคาทอลิกก็ตามนะฮะ แล้วก็บางทีก็มีการสร้างศัตรูไว้ด้วย เขาศึกษาเรียนเกี่ยวกับนักบวชนะฮะ แล้วก็ตัวของพาราเซซุสเนี่ยก็เป็นคนที่เคร่งศาสนาด้วย แล้วก็เป็นคนที่มีรากฐานวิชาเคมีนะฮะ เขาได้ศึกษาวิชาแพทย์ในอิตาลี แล้วก็ไม่เคยอยู่นิ่ง คำว่าไม่อยู่นิ่งไม่ใช่ศึกษาตลอดนะฮะ เขาพเนจรร่อนเร่ไปทั่วยุโรป อาจจะเป็นเพราะว่า ความคิดบางอย่างนะฮะ อาจจะไปสร้างศัตรูไว้หลายที่ อันนี้เดานะครับ ความคิดผม เขาเป็นคนที่เคยพำนักอยู่หลายที่มากเลยนะฮะ เช่นอังกฤษ แอฟริกาเหนือ เป็นแพทย์นะฮะที่รักษาคนจำนวนมาก แล้วก็เหมือนจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าไม่มีเงินติดตัวนะครับ แต่งตัวมอซอ แล้วก็ดูเหมือนเป็นคนที่จะเสพติดแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะ เป็น alcoholism นะครับ กินเหล้าเยอะ เพราะว่าชีวิตเขาส่วนมากก็อยู่กับบาร์นะฮะ ชอบอยู่ในผับในบาร์ แต่ว่าผับบาร์สมัยก่อนอาจจะไม่ได้มีเหมือนปัจจุบันนี้เนาะ พาราเซซุสเนี่ยหน้าที่หลักของเขาก็คือเป็นอาจารย์ในมหาลัยด้วยนะครับ ในมหาลัยในบาเซลที่สวิตเซอร์แลนด์บ้านเกิดเขานี่แหละ ซึ่งส่วนมากเนี่ยอาจารย์ส่วนมากจะสอนหนังสือเป็นภาษาละติน ภาษาละตินในอดีตเหมือนเป็นภาษากลางที่ใช้ในยุโรปเหมือนภาษาอังกฤษในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยยืนยันจะใช้ภาษาเยอรมันสอน แล้วก็เป็นคนที่คนแรกๆเลยนะที่เริ่มไม่เอาผลงานของอริสโตเติล ฮิปโปคราติส แล้วก็เกเลน ซึ่งเราอุตส่าห์พูดมา3 episode เขาจับหนังสือทั้งหมดของเกเลน อริสโตเติล แล้วก็ฮิปโปคราติสเผาทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนความเชื่อเหล่านั้นนะครับว่าไม่ถูกต้องเริ่มมองเอกภพในมุมของตัวเอง นะครับซึ่งก็เนื่องจากการทำอย่างนั้นทำให้ถูกไล่ออกนะฮะต้องล่อนเล่พเนจรพักที่นี่ 2-3 เดือนบ้างอีกที่1ปีนึงนะครับชีวิตมีปัญหาตลอดแต่ตลอดการที่เขาย้ายที่อยู่นะครับเขาจะพกอุปกรณ์เคมีติดตัวไปด้วยเสมอแม้กระทั่งสัมภาระอื่นจะไม่มีก็ตามนะฮะอาจจะมีปัญหาระหว่างทางนะฮะมากมายก่ายกองก็ตามเป็นคนที่น่าสงสารมากเขาเป็นคนที่คลั่งไคล้ในเคมีมากๆแล้วก็เป็นคนที่เริ่มที่จะ ปฏิเสธความเชื่อที่ เป็นฐานรากในสมัยก่อนนะครับก็คือเรื่องของธาตุทั้ง4ดินน้ำลมไฟของอริสโตเติลเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะประกอบไปด้วยธาตุ3อันก็คือเกลือกำมะถันแล้วก็ปรอทนะฮะเกลือเนี่ยจะเป็นสารที่ทำให้วัตถุแข็งตัวได้กำมะถันเป็นเหตุของการเผาไหม้นะครับแล้วก็ปรอทเป็นสถานะควันหรือของเหลวปรอทมีควันเนาะควันปรอทแล้วก็ปรอทเป็นโลหะชนิดเดียวที่เป็นของเหลวในอุณหภูมิห้อง นะครับ เขาก็มีคนที่สนใจมากนะครับในเรื่องของเคมีนะ เขาเชื่อว่าไอ้3สิ่งนี้เป็นพื้นฐานของทุกอย่างนะครับเริ่มเกิดการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ ทำไมกรดถึงละลายสิ่งต่างๆได้แล้วก็แอลกอฮอล์เย็นจนแข็งได้อย่างไรนะฮะการเผาสาร แล้วก็มากมายค้นคว้าอยู่ในห้องปฏิบัติการของตัวเองเพื่อจะเข้าใจธรรมชาติได้อย่างถ่องแท้นะครับพาราเซซุสเนี่ยเริ่ม ต้องรักษาเนาะเป็นหมอด้วยเป็นนักเคมีด้วยเป็น2อย่างพร้อมๆกันการรักษาในอดีตเนี่ยส่วนมากเขาจะใช้ยาจากพืชนะฮะซึ่ง เขาเชื่อว่าจากพืชเนี่ยไม่พอนะจากพืชหรือสมุนไพรเนี่ย เริ่มมีการรักษาที่ใช้ปรอทเป็นครั้งแรกนะฮะนี่แหละ เป็นต้นเหตุของความฆ่าชีวิตคนไปมากมายนะฮะจากการใช้ปรอทในการรักษาถึงแม้การรักษามันจะเห็นผลดีแต่ว่าปรอทเป็นสมบัติมีเป็นสารที่มีสมบัติเป็นพิษสูงมากนะครับเช่นโรคผิวหนังนะฮะหรือว่าโรคที่ยุโรปสมัยนั้นนิยมเป็นกันมากนะเป็นเทรนด์แฟชั่นคล้ายๆโรคเอดส์นะครับก็คือโรคซิฟิลิสนั่นเองโรคซิฟิลิสเนี่ยจะเป็นโรคที่ติดต่อกันทางผ่านการมีเพศสัมพันธ์นะครับเป็นโรคที่แพทย์ทุกคนในสมัยนั้นต้องเคยเจอกับโรคนี้นะครับบางคนเลยติดโรคนี้ไปด้วยเลยโรคซิฟิลิสนะฮะโรคซิฟิลิสนี่จริงๆแล้วความน่ากลัวมันจะน้อยกว่าโรคเอดส์เพราะว่าโรคเอดส์เป็นไวรัส นะครับมันจะมีความซับซ้อนเรื่องของ รหัสพันธุกรรมเรื่องของการกลายพันธุ์เรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับ host แต่ว่าซิฟิลิสเนี่ยเป็นถ้าจำไม่ผิดเป็นแบคทีเรียนะฮะ หรือไม่ก็โปรโตซัวนี่แหละ เพราะนั้นน่ะสองสิ่งนี้เป็นสิ่งมีชีวิตนะฮะสมบัติบางอย่างมันจะคล้ายๆกับเราเราสามารถจะหาสารไปฆ่ามันได้ซึ่งสารที่ไปฆ่ามันนั่นเองนะฮะพาราเซซุสเนี่ยก็ได้คิดค้นว่าเฮ้ยใช้ปรอทดีไหมปรอทเนี่ยถึงแม้จะรักษาแล้วฟันจะร่วงหมดปากลมหายใจจะมีกลิ่นเหม็นนะฮะแต่ก็สามารถจะกำจัดผื่นได้นะครับเพราะซิฟิลิสเนี่ยจะเป็นเม็ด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 น่ากลัวมากนะฮะนึกถึงเรื่องทองเนื้อเก้านะครับลำยองก็คือเป็นโรคซิฟิลิสโรคนี้แหละ นะฮะและด้วยความคิดนี้เองนะครับทำให้เขาเริ่มรักษาผู้ป่วยด้วยปรอทมากขึ้นมากขึ้นหลายๆประเทศได้ใช้ความเชื่อเรื่องนี้อย่างจีนในเรื่องของการจะรักษาไม่ใช่รักษาพรหมจรรย์หรือเปล่านะพยายามแบบไม่ให้มีลูกก็คือกินปรอทนะฮะซึ่งก็ ไม่ได้แค่ไม่มีลูกนะครับก็คือเสียชีวิตไปเลยเพราะว่าเป็นโลหะนะฮะรวมถึงเครื่องสำอางในสมัยก่อนก็มีปรอทนะฮะตะกั่วเป็นองค์ประกอบในเครื่องสำอางอย่างเช่น ควีนอลิซาเบธที่1ของอังกฤษเนี่ยก็ สวรรคตเพราะว่ารับสารปรอทมากเกินไปจากแป้งที่ทานในอดีตเนี่ยเขาเชื่อว่าการที่หน้าขาวเนี่ยพวกคนผิวขาวเนี่ยจะเป็นชนชั้นสูงไม่ต้องไปทำงานตากลมตากแดดตากฝนเพราะนั้นผิวจะขาวเขาก็จะเอาบรรดาแป้งที่มีส่วนประกอบของปรอทเนี่ยมาชโลมร่างกายทุกวันทุกวันทุกวันก็เกิดการสะสมของสารขึ้นทุกวันจึงตายได้นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่ตัวของ พาราเซซุสเนี่ยมาปฏิเสธก็คือความคิดของฮิปโปคราติสแล้วก็เกเลนเรื่องเกี่ยวกับสารน้ำที่ผมกล่าวไปอย่างมากมายนะครับ ว่าไม่ถูกสักทีเดียวเพราะว่าสารน้ำเนี่ยที่รักษาโรคเนี่ยมันไม่เกี่ยวอาจจะเกี่ยวกับพลังงานภายนอกร่างกายนะครับโดยเขาเรียกว่า ens ens เนี่ยในภาษาละตินแปลว่าสิ่งมีชีวิตหรือสารก็ได้มันแปลว่าร่างกายที่ล้มป่วยอาจจะไม่ได้เกิดจากการที่สารน้ำไม่สมดุลอย่างเดียวแต่อาจจะเกิดจากการที่ร่างกายได้รับการจู่โจมหรือโจมตีโดยสารหรือสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมซึ่งนี่คือแนวคิดที่ใหม่มากและเป็นแนวคิดที่ทันสมัยมากเพราะปัจจุบันเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าโรคหลายๆโรคเกิดจากการรับสารเคมีบางอย่างมากเกินไปหรือได้รับเชื้อโรคจากสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับเช่นเม็ดตุ่มฝีหนองอะไรอย่างนี้หรือว่านิ่วนะฮะก็เป็นความก้าวหน้าที่พาราเซซุสได้สร้างไว้นะครับว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ย ที่มาเข้ามาร่างกายเราอาจจะเกิดโรคได้ไม่ใช่แค่สารน้ำอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นพาราเซซุสก็ได้เริ่มวิทยาศาสตร์แล้วก็การแพทย์แขนงใหม่ที่พยายามจะมาทดแทนและก็แทนที่ผลงานของฮิปโปคราติสและก็เกเลนนะครับถึงกับบอกไว้เลยว่าอย่าเสียเวลาอ่านงานของเกเลนหรือว่าฮิปโปคราติสเลยนะครับเผาทิ้งหมดเลยแล้วก็มาอ่านงานของเขาแทนก็คืออ่านงานของพาราเซซุสแทนที่เต็มไปด้วยพลังงานบางอย่างนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะคือเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ใฝ่ในเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุเพียงเพื่อเปลี่ยนโลหะเป็นทองอย่างเดียวนะครับแต่เขาต้องการจะควบคุมพลังอยากเป็น วิสาทอยากเป็นผู้ที่เป็นพ่อมดเป็นจอมขมังเวทด้วยนะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับพาราเซซุสก็เสียชีวิตลงนะครับแต่ก็ยังมีกลุ่มสาวกนะฮะที่เกิดหลังจากนั้นนะฮะในช่วงชีวิตของเขาเนี่ยไม่ได้มีสาวกมากเหมือนบรรดาอริสโตเติลเพลโตหรือว่า ฮิปโปคราติสนะฮะแต่ว่าพอเสียชีวิตไปก็มีคนมาสนใจผลงานของเขาเรียกตัวเองว่าพาราเซเซียนนะครับที่พยายามจะสานต่อความรู้ของ พาราเซซุสต่อไปนะครับทั้งเรื่องของห้องปฏิบัติการการใช้ยาเชิงเคมีนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่ใหม่มากอดีตบอกแล้วเนาะใช้จากพืชมากกว่านะครับเหล่าพาราเซเซียนเนี่ยไม่เคยอยู่ในกระแสหลักเลยเพราะว่าแพทย์และก็นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยยังปฏิเสธความคิดก้อนใหม่ก้อนนี้อยู่ยังจะไปเชื่อความเชื่อของอริสโตเติลเกเลนฮิปโปคราติสนะฮะพูดมาเป็นล้านรอบแล้วคือเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลต่อความคิดจริงๆแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยโลกก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าความเชื่อของคนใหม่ๆเนี่ยเริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานของ พาราเซซุสนะฮะทั้งเรื่องการแพทย์เองการวิพากษ์แล้วก็ดาราศาสตร์ด้วยนะฮะถือว่าเป็นการที่ท้าทายมุมมองสายตาของคนสมัยก่อนอย่างมากแล้วก็เป็น จอกใหม่นะฮะทางวงการวิทยาศาสตร์เนี่ยเวลาเขาอยากจะค้นพบบางอย่างเนี่ยเขาจะเรียกจอกศักดิ์สิทธิ์นะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นฐานจอกก็ได้นะฮะแล้วก็ฟอร์มร่างเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์จอกศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นความเชื่อของคริสต์นะฮะว่าครั้งที่พระเยซูทรงโดนถูกตรึงกางเขนเนี่ยก็มีทหารโรมันนะฮะเอา หอกไปแทงตรงบริเวณสีข้างแล้วก็เช็คว่าพระเยซูตายหรือเปล่าอะไรเงี้ยปรากฏว่ามีเลือดไหลออกมาทีเนี้ยมีจอกจอกหนึ่งที่เป็นจอกที่พระเยซูอ่ะทรงดื่มนะฮะวันก่อนถูกจับนะฮะวันที่มีวัน Last Supper ฮะภาพผลงานดังของดาวินชีที่นั่งกันพร้อมกับสาวก13 คนแล้วก็ ที่บอกว่าเนี่ยไวน์ เหล้าองุ่นจะเป็นตัวแทนของพระโลหิตแล้วก็ขนมปังจะเป็นตัวแทนของพระวรกายอะไรเงี้ยจอกนี่เนี่ยเป็นจอกที่เขาเชื่อว่าดื่มเป็นอมตะนะครับเพราะฉะนั้นวงการวิทยาศาสตร์จึงเกิดสิ่งที่เรียกว่าจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อที่จะศึกษาหาความรู้ที่ล้ำหน้าแล้วก็นำไปสู่เป้าหมายสูงสุดของวงการวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งเพราะฉะนั้นณตอนนี้นะครับความรู้ต่างๆจะเริ่ม หายจากความรู้เก่าๆมาแล้วเริ่มมีการแหวกขนบมีการเปลี่ยนแปลงนะครับใน episode ถัดๆไปก็จะมีเรื่องราวที่หลายๆคนอาจจะเคยฟังมาบ้างแล้วนะครับเพราะว่าเป็นโรคที่ค่อยๆขยับเข้าใกล้พวกเรามากขึ้นทุกครั้งทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากฟังไหมครับว่าเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูคลิปด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไรน่าสนใจขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ